สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้แอนก็จะขอมาแนะนำตัวนะคะ ก็แอนจะขอแนะนำตัวในรูปแบบของการถามตอบนะคะ คำถามแรกเลยนะคะ แอนเป็นคนพื้นเพเดิมจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ แอนย้ายมาอยู่เดนมาร์กได้ประมาณ 9 ปีแล้วค่ะ แอนย้ายมาตั้งแต่ปี 2011 ค่ะ ติดตามสามีมาค่ะ ต้องปรับเปลี่ยนชีวิต ปรับเปลี่ยนตัวเองเยอะมากๆค่ะ เพื่อให้เข้ากับสังคมของที่นี่นะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ขี้อาย แล้วก็ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยกล้าแสดงออก จนมาถึงตอนนี้และวันนี้นะคะ แอนเป็นคนที่กล้าพูด กล้าที่จะแสดงออก แล้วก็ไม่โลกสวยเหมือนเดิมแล้วค่ะ เพราะว่าแอนได้ค้นพบว่าการที่เราเป็นคนโลกสวย เดินอยู่ในทุ่งลาเวนด้า มันใช้ไม่ได้กับชีวิตที่นี่ค่ะ แอนเจอประสบการณ์ตรงๆมาในหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็เลยถือกฎที่ว่าคนไหนดีมาก็จะดีตอบ แต่ถ้าคนไหนร้ายมา <laughs> แอนก็จะร้ายตอบค่ะ หรือว่าถ้าเรามีความอะไรในใจที่ไม่สบายใจนะคะ แอนก็จะพูดออกไปตรงๆเลย ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานค่ะ ก็จะไม่เป็นคนที่เก็บอะไรไว้ในใจคนเดียว โกรธโมโหหรืองอนก็จะพูดออกไปเลยว่าตอนนี้ฉันโกรธนะ ตอนนี้ฉันงอนอยู่นะ เนื่องด้วยจากสาเหตุอะไรพูดไปเลย เพราะว่าคนที่นี่เขาจะชอบคุย ชอบเจรจา ชอบสนทนากันตรงๆ มีอะไรอย่าอ้อมค้อม อย่าเก็บไว้ พูดออกไปเลย แล้วเราก็มาช่วยกันแก้ไขปัญหา อย่าทำให้ปัญหามันสะสม ถ้าเมื่อไหร่ที่ปัญหามันสะสม มันจะแก้ยากค่ะ ก็คืออยู่ด้วยกันกับสามีก็มีอะไรก็คุยกันเลยค่ะ ตรงๆ เมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ แต่ตอนนี้คือเราต้องใช้ชีวิตกันแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่งั้นเราจะอยู่ด้วยกันลำบาก แอนต้องไปเรียนภาษาเดนิชนะคะ ซึ่งที่นี่ภาษาเดนิชเรียกว่า Dansk นะคะ ก็ แอนไปเรียนอยู่ประมาณ ปีครึ่งค่ะ ก็จบโรงเรียนภาษาแล้วก็ได้ใบประกาศนียบัตรมา ถามว่ายากไหมก็ยากค่ะ คนที่นี่เขาจะ ชาตินิยมมากนะคะ เขาพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ แต่ว่าในตลาด การทำงานของประเทศเดนมาร์ก โดยรวมและส่วนใหญ่ยังคงใช้ภาษาเดนิชเป็นภาษาหลักนะคะ นอกจากเราจะทำงานกับบริษัทต่างชาติ เขาก็จะคุยทั้งภาษาเดนิชและก็ภาษาอังกฤษค่ะ ถามว่าชอบไหม หิมะ ก็ชอบนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวใช่ไหม ใครทุกคนที่อยู่ที่ยุโรปเขาก็ต่างรอคอยที่จะ ได้ออกไปเล่นหิมะ คนไหนที่เขามีครอบครัวมีลูกมีหลานเขาก็อยากจะที่จะไป ทำกิจกรรมกับลูกกับหลาน อย่างเช่น ปั่นตุ๊กตาหิมะ เล่นหิมะ เล่นอะไรกลางแจ้ง ก็ มันก็จะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป ข้อดีเราก็ได้ เล่นหิมะกัน มีความสุขสนุกสนานกันไป ข้อเสียก็คือมันก็หนาวเนาะ <laughs> ก็ ค่อนข้างที่จะต้อง ปรับตัวมากๆเลยค่ะ มีเพื่อนคนไทยไหมเหรอ มีค่ะ เมื่อก่อนน่ะ จะเป็นคนที่แบบโหยหา จะเป็นคนที่เหงา เพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่เนาะ เราก็อยากจะรู้จักกับคนไทย อยากมีเพื่อนคนไทยมากๆ พอทีเนี้ยมันมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ มีเพื่อนเยอะๆ มีรู้จักคนเยอะๆใช่ไหมคะ มันก็จะมา อยู่ในจุดที่แบบว่า คนเยอะ มันก็ต่างความคิดเห็นต่างความรู้สึกต่างพ่อต่างแม่ใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ เกิดการนินทาทะเลาะวิวาท อะไรต่างๆนานานะคะ ก็ข้อนี้ทำให้แอนได้เรียนรู้ว่า แอนควรที่จะคบคนน้อยๆแต่มีคุณภาพมากกว่าที่จะคบเอาปริมาณและจำนวนค่ะ เพราะว่า เราไม่ต้องการเอาชีวิตตัวเอง เข้าไปอยู่จุดที่ จะทำให้เราเสียสุขภาพจิต โดยการที่ต้องไป นั่งพะวงหรือว่า ไปรับฟังเรื่องของคนอื่นที่เราไม่อยากจะฟังค่ะ ก็มีค่ะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนที่คบกันอยู่ก็จะประมาณ 2-3 คนค่ะ เพื่อนที่สนิทจริงๆนะคะ ในตอนนั้น เขาย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยค่ะ ก็ยังคงติดต่อกันอยู่นะคะค่ะ ถ้ามีโอกาสได้กลับเมืองไทย โควิดหายเมื่อไหร่ แอนก็จะกลับไปเยี่ยมเขาค่ะ ตอนนี้แอนทำอะไรอยู่เหรอคะ แอนลาคลอดค่ะ แอนลาคลอดอยู่ ก็จะได้กลับไปทำงานแล้วค่ะ อีก2 เดือนข้างหน้าก็จะได้กลับไปแล้วค่ะ ก็แอนตอนนี้แอนเรียนอยู่นะคะ มันก็คล้ายๆกับ ว่าทำงานให้กับ อำเภอที่แอนสังกัดอยู่นะคะ โดยเป็นนักเรียน แอนเรียนผู้ช่วยพยาบาลอยู่ค่ะ ซึ่งตรงนี้แอนก็จะได้รับเงินเดือนด้วยนะคะ ก็ กำหนดจบอีกทีก็ประมาณกลางเดือนเมษายนปีหน้าค่ะ เดี๋ยวใน คลิปวิดีโอต่อไปแอนจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าแอน เรียนจบอะไรมาแล้วบ้างนะคะค่ะ ค่ะวันนี้แอนก็ขอจบวิดีโอการแนะนำตัวเองโดยการถามตอบนะคะ <laughs> ก็ขอขอบคุณ คุณผู้ชม ที่เข้ามารับชมแล้วก็ ทุกกำลังใจทุกติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลูกอ่อนสะใภ้เดนมาร์กคนนี้ด้วยนะคะกับช่องแอนมาดามเดนมาร์กค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ